พี่น้องมายามมองเด้อจ้าเด้อนี่ เออหลุดไปแล้วป่า ป๊าดหลุดไวแล้วป่ะ เอาสิ่งนี้เนี่ยหลุดแล้วตัวหนึ่งตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง ปลาเค็งมันถึกมันตายแล้ว ตายแล้วมันตายแล้วปลาเค็ง มันตัวนี้อีก ตัวนี้ถือบ่โอ้ย ถือปลากระเดิดตัวหนึ่งตัวนี้ ปลากระเดิดตัวหนึ่ง มาตั้งผีเบิ้งถือบ่ เอาเอาเกาะยังไปเกาะยังวะ หมูปลาคอตัวนี้ ถืออยู่ถืออยู่ ปลาคอปลาคอพี่น้องถืออยู่ปลาคอ ใส่กลางเว้นกับถืออยู่ตัวนี่ว่าแต่บ่ถือว่าแม่นตัวนี้ถืออยู่ตัว อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็ถือตัวหนึ่งปลาคอคือกันนี่ โอ้ยมันถือโดนมันตายแล้วนี่ ถือโดนแล้วบ่ตายเลย ปลาคอปลาคอ ยามมองกลางเว้นนะจ้าเด้อนี่น้ำไหล น้ำไหลลงไปพุ่น ยามมองกลางวันได้อยู่นี่ได้อยู่ ได้อยู่เด้อนี่เด้อนี่เด้อซ้ำนี่เด้อปลดปลาก่อน